วันนี้ช่อง Car review ขอพาทุกคนมาพบกับเครื่องจักรกลหนักรุ่นใหม่ล่าสุด ที่ออกแบบมาเพื่อการใช้งานที่แข็งแกร่งและทนทาน นี่คือ Caterpillar D1 Bulldozer ปี 2025 รถแทรกเตอร์ดันดินขนาดเล็กที่อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีและพละกำลังเหนือชั้น พร้อมลุยทุกพื้นที่ในทุกสภาพแวดล้อม Caterpillar D1 รุ่นปี 2025 มาในสีเหลืองอันเป็นเอกลักษณ์ของ Cat ตัวเครื่องมีดีไซน์ใหม่ที่ทันสมัยมากขึ้น โดยยังคงรักษาเอกลักษณ์ความบึกบึนของแบรนด์ไว้ได้อย่างชัดเจน โครงสร้างทั้งหมดใช้วัสดุที่ทนต่อแรงกระแทกและสภาพอากาศได้อย่างยอดเยี่ยม เหมาะสำหรับการใช้งานทั้งในไซต์งานก่อสร้าง งานเกษตร หรือแม้แต่งานเหมืองขนาดกลาง จุดเด่นที่หลายคนให้ความสนใจคือการพัฒนาในเรื่องของระบบควบคุม รุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลในห้องควบคุมที่สามารถแสดงข้อมูลเครื่องจักรแบบเรียลไทม์ ระบบควบคุมแบบอัตโนมัติสามารถปรับระดับใบมีดดันดินได้อย่างแม่นยำ ลดภาระงานของผู้ควบคุมและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน เครื่องยนต์ของ Caterpillar D1 2025 เป็นดีเซลประสิทธิภาพสูงที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ 80 แรงม้าสามารถส่งพลังงานไปยังระบบแทร็กได้อย่างลื่นไหลและมั่นคง ใช้งานได้ในพื้นที่ลาดเอียงหรือขรุขระโดยไม่สะดุด พร้อมระบบระบายความร้อนที่พัฒนาขึ้นเพื่อรองรับการใช้งานต่อเนื่องยาวนาน ในด้านความปลอดภัยตัวรถมาพร้อมกับระบบป้องกันการลื่นไถล ระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อเจอแรงต้านสูงเกิน รวมถึงกล้องรอบคันที่ช่วยให้ผู้ควบคุมมองเห็นทุกมุมมองได้อย่างชัดเจน ห้องควบคุมออกแบบมาให้กันฝุ่นและเสียงได้เป็นอย่างดี พร้อมเบาะนั่งปรับระดับได้ตามสรีระผู้ใช้งาน เพิ่มความสบายในระยะยาว แม้จะเป็นเครื่องจักรที่มีขนาดกระทัดรัด แต่ประสิทธิภาพในการทำงานไม่เล็กเลย Caterpillar D1 เหมาะสำหรับงานที่ต้องการความแม่นยำสูง และสามารถเข้าไปในพื้นที่แคบได้ดีกว่ารุ่นใหญ่ การประหยัดน้ำมันและค่าบำรุงรักษาที่ต่ำก็เป็นอีกจุดแข็งที่ทำให้รุ่นนี้น่าลงทุนอย่างยิ่ง ถ้าคุณกำลังมองหาเครื่องจักรที่เชื่อถือได้ ใช้งานง่ายทนทานต่อทุกสภาพงาน Caterpillar D1 2025 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม สำหรับใครที่สนใจสามารถแวะชมรถจริงได้ที่โชว์รูม Caterpillar ทั่วประเทศ หรือหากต้องการทดลองใช้งานจริง ก็สามารถติดต่อศูนย์บริการใกล้บ้านคุณได้เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Car review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆทั้งรถยนต์รถบรรทุกหรือแม้แต่เครื่องจักรกลหนักแบบนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ